สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อย มาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันอังคารที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ๆวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ และพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดี เจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่ๆเนาะลองดูพี่ๆครับชอบรายการไหนก็ทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มในการตัดสินใจพี่ๆบอกน้องได้เลยพี่ๆครับยินดีให้บริการนะครับพี่ๆครับนี่ประมาณนี้แล้วพระวันนี้ครับพี่มีประมาณนี้เลยประมาณสามสิบรายการนะพี่เนาะไม่มากไม่หมายไม่มากไม่น้อยไม่น้อยจนเกินไปครับพี่ๆกำลังดียามเย็นๆแบบนี้พี่ๆบอกได้เลยเอามาแบ่งปันพี่ๆอย่างแน่นอนครับพี่ๆครับราคานะพี่แบ่งปันจริงๆพี่ไม่แพงลองดูก่อนแล้วกันนะครับพี่ๆเนาะ นี่เลยครับพี่ๆครับแล้วก็อย่าลืมพี่ๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะพี่ๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกดติดตามกันไว้ครับพี่ๆครับเวลาน้องลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้นะพี่ๆเนาะเพราะว่าเวลาพี่ๆกดติดตามไว้นะครับพี่ๆระบบเขาจะแจ้งเตือนนะเวลาน้องลงคลิปไปใหม่นะพี่ระบบเขาจะแจ้งเตือนว่าเออเฮงดีพระบ้านมาแล้วครับพี่ๆครับจะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้นะพี่ๆเนาะเอ้า ว่ากันไปต่อพี่ๆแล้วก็อย่าลืมพี่ๆถ้าพี่ๆกดติดตามไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆเนาะกดติดตามไม่ได้กดติดตามไม่เป็นไม่เป็นไรครับพี่ๆครับ เรามาเจอเจอกันที่นี่เลยพี่ช่องเฮงดีพระบ้านนะครับพี่มีพระบ้านๆราคาถูกๆนะครับพี่ๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ตีห้าและสี่โมงเย็นมีสองช่วงเวลาตีห้าและสี่โมงเย็นของทุกๆวันพี่ๆเน้นย้ำว่าของทุกๆวันมีทุกๆวันเลยนะครับพี่ๆเนาะสองช่วงเวลาตีห้าและสี่โมงเย็นเรามีพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ๆครับเอ้าวันนี้เริ่มต้นกันเลยดีกว่าพี่ๆมีหมายเลขให้พี่ๆกำกับให้พี่ทุกองค์แล้วนะพี่เนาะจะบอกหมายเลขหรือว่าจะบอกชื่อพระก็ได้ไม่เป็นไรครับพี่ๆขอให้เราเข้าใจตรงกันก็พอนะครับพี่ๆเนาะเอ้าเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าพี่ๆจะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลาของสำหรับพี่ๆยามเย็นๆวันอังคารแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ยามเย็นๆวันอังคารแบบนี้พระสวยๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆนะครับพี่ๆเนาะเอ้าเริ่มต้นรายการแรก อี พี สี่ร้อยเก้าสิบแปด ครับพี่ๆครับเป็นปางนาคปกแบบนี้รายการที่หนึ่งนะพี่เนาะเป็นนาคปกแบบนี้ครับพี่เป็นพระกรุเก่าๆแบบนี้เลยสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะลองดูนะครับพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่เก่าดีได้ความเก่านะพี่เนาะได้ความเก่าได้ความสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเป็นปกแบบนี้ชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สองพี่ๆรายการที่สองจะเป็นอ่าเป็นพระผงพี่น้องพระผงแบบนี้ครับพี่หลวงปู่หมุนแบบนี้ครับพี่นี่พระผงหลวงปู่หมุนนั่งเต็มองค์แบบนี้เลยเลี่ยมพลาสติกมาเรียบร้อยแล้วครับพี่ๆเลี่ยมพลาสติกมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้นี่ครับพี่วัดวัดบ้านจานนะพี่น้องวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษแบบนี้พี่ลองดูครับพี่เป็นพระผงนั่งเต็มองค์แบบนี้หลวงปู่หมุนนั่งเต็มองค์แบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่ลองดูนี่ นี่เลยรายละเอียดติดคมชัดดีครับพี่ๆครับรายละเอียดติดคมชัดดีเลยทีเดียวแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างเงี้ยครับพี่รายการที่สองเป็นพระผงนั่งเต็มองค์หลวงปู่หมุนแบบนี้เอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วนะพี่ๆนะเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สามพี่ๆจะเป็นนี่เลยพี่ๆลองดูนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่พระเหนือพรมพระเนื้อผงแบบนี้นะพี่เนาะเหนือพงเหนือพรมเนื้อผงแบบนี้นี่ตอกอ่าเขาเรียกปั๊มยันนะพี่น้องปั๊มยันแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่อย่างนี้เลยหลวงปู่ดูวัดสแกแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะ เป็นพระเนื้อผงแบบนี้ครับพี่ๆพระเนื้อผงแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้เลยครับพี่ๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆเนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับจัดไปเลยอย่างนี้ลองดูนะพี่ๆนะสวยงามดีจริงๆพี่ๆสวยงามดีจริงๆต้องบอกว่าสวยงามดีจริงๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยเนื้อหามวลสารเต็มๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อหามวลสารเต็มๆแบบนี้เลยพระผงหลวงปู่ดูแบบนี้รายการที่สามเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สี่พี่ๆรายการที่สี่จะเป็นสมเด็จเกศชโยนะพี่เนาะสมเด็จเกศชโยแบบนี้ครับพี่ลองดูพระเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับอกตันเจ็ดชั้นแบบนี้อกตันเจ็ดชั้นแบบนี้ครับพี่ๆอยู่ในตลับปุ๊กหนึ่งใบครับพี่ๆครับอยู่ในตลับปุ๊กหนึ่งใบแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่ เก่าๆผมชอบนะเนื้อหนึบๆแน่นๆแบบนี้นะพี่ๆเนาะเนื้อหนึบๆแน่นๆแบบนี้แหมคลาสสิกจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับนี่ดูเนื้อหนึบๆแน่นๆแบบนี้แล้วได้คราบความเก่าเกาะติดอยู่ที่พื้นเหรียญแบบพื้นองค์พระแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่โอ้โหดูครับพี่มันจริงๆพี่มันจริงๆแล้วหนึบแน่นดีจริงๆครับพี่ๆครับหนึบๆแน่นๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่ๆเนาะอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูรายการที่สี่สมเด็จเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นอกตันแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท อย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ห้าพี่ๆเป็น อ่าขุนแผนนะพี่น้องขุนแผนพายคู่ตัดเดี่ยวแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่พายคู่ตัดเดี่ยวแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าดีสวยดีได้ความเก่าสวยงามดีครับพี่ๆครับได้ความเก่าสวยงามดีเลยแบบนี้พี่ๆลองดูนะพี่ๆนะเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีอย่างนี้เลยนี่พระเก่าๆพี่ๆครับพระขุนแผนเก่าๆแบบนี้พระขุนแผนเก่าๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆนะลองดูอย่างเงี้ยพี่พายคู่ตัดเดี่ยวนะพี่น้องแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการที่ห้าพายคู่ตัดเดี่ยวเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่หกพี่ๆรายการที่หกจะเป็นนี่เลยพี่บางขุนพรหมบางขุนพรหมพิมพ์สามเหลี่ยมแข้งหมอนนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่พิมพ์สามเหลี่ยมแข้งหมอนแบบนี้อยู่ในตลับปุ๊กหนึ่งใบพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆดูพระเก่าๆสวยงามสวยงามมากๆครับพี่ๆครับ พระเก่าๆสวยงามมากๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะพี่นี่ไม่อยากให้พลาดเลยครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้พี่ๆลองดูเก่าดีสวยดีแบบนี้เลยนะพี่ๆเนาะเก่าๆสวยๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เลยบางขุนพรหมพิมพ์แข้งหมอนแบบนี้พี่ๆสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เอาสี่เอ้ยเอาสามร้อยบาทนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่เจ็ดครับพี่ๆเป็นพ่อปานพี่ๆหลวงพ่อปานทรงคุดแบบนี้ครับพี่ๆทรงคุดใหญ่แบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เก่าดีสวยดีได้ความเก่าสวยงามดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคแบบนี้พี่ๆลองดูนี่ดูเก่าดีสวยดีแบบนี้นะพี่ๆนะเก่าๆสวยๆแบบนี้พระเนื้อดินแบบนี้พระเนื้อดินพระเนื้อผงแบบนี้เก่าดีสวยดีเลยพี่ๆลองดูนี่หลวงพ่อปานนะพี่ๆลองดูนี่สวยงามจริงๆพี่ๆแล้วดูผิวพรรณเขาครับพี่ผิวพรรณองค์พระเขาสวยงามครับพี่ในจุดที่ลึกนะพี่เนาะผิวเดิมๆยังอยู่ครับพี่ผิวเดิมๆยังอยู่แบบนี้แต่บางจุดก็จะเปิดไปบ้างแล้วครับพี่ๆตามกาลเวลาแล้วครับพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ตามกาลเวลาเลยพี่ๆลองดูแบบนี้ผงเต็มๆพี่ๆอุดผงเต็มๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะอย่างเงี้ยเก่าดีสวยดีได้ความเก่าสวยงามเข้มขลังดีครับพี่ๆครับต้องบอกว่าได้ความเก่าสวยงามและเข้มขลังดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อปานแบบนี้วัดบางนมโคนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ทรงคุดแบบนี้นะพี่เนาะอย่างนี้ลองดูเลยครับพี่ๆอย่างนี้ครับพี่ลองดูนะพี่ๆนะสวยงามดีแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการที่เจ็ดเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่แปดจะเป็นหยดน้ำหลวงพ่อสุดวัดกาหลงพี่ๆครับปีสองห้าสองสองนะพี่เนาะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยสวยงามดีครับพี่ๆเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อสุดแบบนี้นะพี่ๆสวยๆครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนี่ดูได้ความสวยงามแบบนี้ครับพี่ๆครับได้ความสวยงามแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่สวยงามดีแบบนี้สวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ๆเก่าดีสวยดีดูตัวยันด้านหลังคมๆชัดๆเลยพี่ครับตัวยันด้านหลังคมๆชัดๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆลองดูได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เอานี่จัดไปพี่ๆจัดไปครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะพี่เนาะจัดไปเลยครับพี่ๆอย่างนี้ นี่ จัดไปเลยจัดไปเลยแบบนี้ครับพี่ๆนี่ปีสองห้าสองสองเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้ครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูรายการต่อมารายการที่เก้าครับพี่ๆจะเป็นนี่โหเหรียญนี้ผมบอกได้เลยว่าหายากนะพี่ๆนะหลวงปู่รอดวัดวัดบางน้ำวนพี่ๆนี่ดูเหรียญหลวงปู่รอดพระครูรอดหรือหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนั่นแหละครับพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เลย สวยงามดีแล้วพี่ลองดูเนื้อเก่าๆแบบนี้พระบ้านๆน้องได้มาแบบนี้เลยพี่ๆอันนี้ต้องบอกว่าพระบ้านๆน้องได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามดีในตาคมๆชัดๆแบบนี้ครับพี่ๆครับในตาคมๆชัดๆแบบนี้พระครูรอดแบบนี้นะพี่เนาะเหรียญเสมาพระครูรอดหรือว่าหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนั่นเองนะครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยดีด้วยความเก่าสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ดูตัวตัดนี่อื้อหือดูตัวตัดแบบนี้ครับพี่ๆครับตัวตัดแบบนี้เลยนะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆเก่าดีสวยดีแบบนี้เก่าๆสวยๆแบบนี้หลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนะพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆเนาะอย่างเงี้ยครับพี่เก่าๆเนื้ออัปปาก้าแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท เหรียญหลวงปู่รอดเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆสวยงามดีครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สิบพี่ๆเจริญพรบนหลวงปู่หลวงหลวงพ่อคูณพี่ๆลองดูนี่เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณปริสุทโธแบบนี้เหรียญเจริญพรบนผมว่าหายากกว่านะพี่เนาะหายากกว่าเหรียญเจริญพรล่างครับพี่ๆครับเมตตามหานิยมครับพี่ๆปีสองห้าสามหกออกปีเดียวกันนะพี่เนาะอันนี้จะแต่ว่าอันนี้จะออกวัดวัดไร่เลยพี่ๆออกวัดบ้านไร่เลยนะพี่เนาะเจริญพรล่างเขาจะออกวัดอะไรนะวัดแจ้งนอกนะพี่เนาะอันนี้จะออกวัดบ้านไร่เลยพี่ๆเจริญพรบนแบบนี้สวยงามดีผมว่าหายากกว่านะพี่ๆพี่ๆนะเนี่ยครับพี่นานๆจะเจอทีสักเหรียญนะพี่ๆนี่ดูเจริญพรบนแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะเหรียญเจริญพรบนสวยๆคมชัดดีครับพี่ๆครับสวยๆคมชัดดีแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะพี่ๆเนาะแบบนี้วัดบ้านไร่พี่ๆวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาแบบนี้ปีสองห้าสามหกตัวยันคมๆชัดๆครับพี่ๆตัวอักขระตัวยันคมชัดดีแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาสี่ร้อยบาท อย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สิบเอ็ดพี่ๆรายการที่สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงพี่ๆเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนี่ยดูตลับอย่างสวยเลยครับพี่ๆตลับอย่างสวยเลยแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะพี่ๆเนาะตลับอย่างสวยเลยแบบนี้ต้องลองดูครับพี่ๆอย่างนี้ต้องบอกได้เลยว่าตลับอย่างสวยเลยครับพี่ๆนี่ดูเก่าดีสวยดีแบบนี้หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับพี่ๆครับแบบนี้เลยนี่พระครูยานวิราชหลวงพ่อแดงแบบนี้สวยๆพี่ๆนี่ดูสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ลองดูนะพี่ๆนี่ นี่โหดูสวยงามจริงๆพี่ๆสวยงามจริงๆแบบนี้ครับพี่ๆครับพระครูยานวิราชหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแบบนี้อายุแปดสิบสองปีเนาะพี่ๆน้องแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีปีสองห้าศูนย์สามครับพี่ๆครับสวยๆแบบนี้ปีสองห้าศูนย์สามแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับเหรียญหลวงพ่อแดงมีตลับให้หนึ่งใบแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท อย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับนี่ดูสวยดีนะพี่ๆนะสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อแดงเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สิบสองพี่ๆรายการที่สิบสองจะเป็นนี่เลยพี่ๆพระไพรีพินาศนะพี่เนาะพระไพรีพินาศแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยเป็นเนื้อเงินเนาะพี่เนาะเป็นเนื้อเงินเงินเก่าเงินผสมแบบนี้ครับพี่ๆเนื้อเงินเก่าๆเงินผสมแบบนี้ครับพี่ๆลองดูสองสี่เก้าห้าครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆเหรียญลงยาสีแดงสองสี่เก้าห้าพระไพรีพินาศแบบนี้เก่าดีสวยดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาสี่ร้อยบาท นี่จัดไปพี่เอาแค่สี่ร้อยบาทเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้น่าจะเป็นเงินนะพี่นะน่าจะเป็นเงินเงินผสมแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะพี่ๆเนาะอย่างเงี้ยครับพี่เก่าดีสวยดีลงยาสีแดงเอาสี่ร้อยบาทนี่รายการที่สิบสองเอาสี่ร้อยเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สิบสามพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยรายการที่สิบสามลองดูจะเป็นนี่เลยครับพี่ๆนี่ หลวงพ่อ ทองสุขนะพี่น้องหลวงพ่อทองสุขอินทโชโตแบบนี้ครับพี่วัดวัดตโนดหลวงครับพี่ๆครับวัดตโนดหลวงแบบนี้หลังอุดข้างแบบนี้ครับพี่หลังอุดข้างแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เลยนะพี่ๆนะนี่ครับพี่ลองดูครับพี่นี่หลังอุดข้างแบบนี้เลยครับพี่ๆหลังอุดข้างแบบนี้สวยงามดีมากๆครับพี่ๆต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยๆเก่าๆด้านหน้ามีการลงรักปิดทองครับพี่ๆครับด้านหน้ามีการลงรักปิดทองแบบนี้เลยเก่าดีสวยงามดีเข้มขลังมากๆครับพี่ๆครับหลวงพ่อทองสุขอินทโชโตหรือหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆหลังพ่อข้างแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาสี่ร้อยบาท นี่อย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูเลยครับพี่ๆวันนี้ คลิป อี พี สี่ร้อยเก้าสิบแปดแต่ผมบอกได้เลยว่ามีแค่สองช่วงราคาเท่านั้นนะครับพี่ๆสามร้อยกับสี่ร้อยเท่านั้นพี่ๆเลือกเอาเลยครับพี่ๆครับมีสามร้อยกับสี่ร้อยเท่านั้นพี่ๆเลือกเอาเลยนะพี่ๆเนาะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเหรียญตอร์ปิโดพี่ๆเหรียญตอร์ปิโดหลวงพ่อ เอ่อหลวงพ่อคงพี่น้องหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้เลยพี่ๆ สวยงามดีครับพี่ๆนี่น้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่เปียกทองใช่ไหมพี่เนาะเปียกทองหรือกระไหลทองเนี่ยน้องพี่ๆแบบนี้ครับพี่สวยงามจริงๆพี่ๆอยากให้ลองดูครับพี่ความสวยงามของเหรียญนี้ครับพี่ๆลองดูนี่ดูสวยงามคมชัดดีครับพี่ๆดูสวยงามคมชัดดีแบบนี้เลยสวยๆคมๆครับพี่ๆครับแบบนี้เหรียญตอร์ปิโดนี่หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงแบบนี้นะพี่เนาะเอ้ยหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดพี่ๆแม่ <laughs> ยังจำกับเหรียญเก่าอยู่พี่ๆดูตัวอักขระตัวยันเป็นไงพี่หลวงพ่อคงสุวรรณโน นี่อายุเจ็ดสิบสองปีแบบนี้สวยงามดีครับพี่ต้องบอกว่าสวยงามจริงๆครับพี่ครับวัดวังสับปะรด อ่า อะไรเนี่ยพี่ เนี่ยพี่จังหวัดอ๋ออำเภอขลุงอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีเนี่ยแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ๆลองดูเนี่ยดูดูเหรียญสวยๆแบบนี้พี่ๆพี่ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเนี่ยเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะเหรียญตอร์ปิโดแบบนี้แล้วผิวสวยงามมากๆพี่ๆเหรียญฉ่ำจริงๆแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท รายการที่สิบสี่เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับเหรียญตอร์ปิโดเอาสี่ร้อยเนาะพี่ๆเนาะรายการต่อมารายการที่สิบห้าพี่ๆลองดูพระมเหสวนพิมพ์สองหน้าเนื้อตะกั่วแบบนี้ครับพี่ๆมเหสวนพิมพ์สองหน้าเนื้อตะกั่วแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปนะพี่เนาะถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปอย่างนี้ต้องบอกว่าจัดไปเลยครับพี่ๆลองดูอย่างเงี้ยครับพี่สวยงามดีแล้วเป็นพิมพ์สองหน้าครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นพิมพ์สองหน้าพี่ๆลองดูนี่เก่าดีสวยดีแบบนี้รายการที่สิบห้าเอาสามร้อยบาท อันนี้เอาสามร้อยบาทพี่ๆครับนี่รายการต่อมาเป็นพระนางกวักแม่นางกวักพี่ๆเหรียญหล่อแม่นางกวักแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อพรหมสอนรอดแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อรอดไม่เนาะหรือหลวงพ่อพรหมสอนแบบนี้หลังเต่าพี่ๆครับหล่อหลังเต่าแบบนี้เลยพี่ๆนี่พิมพ์แบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นแม่นางกวักนะพี่เนาะเป็นเหรียญหล่อแม่นางกวักแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้เก่าๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆแบบนี้ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับจัดไปเลยพี่ๆลองดูนี่นี่หลวงพ่อพรหมสอนรอดแบบนี้เก่าดีสวยดีเป็นเหรียญแม่นางกวักครับพี่หลังเต่าแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการที่สิบหกเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สิบเจ็ดพี่ๆนี่เลยพระกริ่งพี่ๆพระกริ่งพระกริ่งห่มคลุมแบบนี้พี่ๆจีเอ่อเขาเรียกว่าพี่จีวรพี่เนาะจีวรตอกลายแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ดูจีวรตอกลายแบบนี้เขาจะเขียนว่าปวเรศรห้านะพี่ๆเนาะปวเรศรห้าพระนครแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่พระกริ่งเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับพระกริ่งเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลย อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาอุดกริ่งหรืออุดมวลสารนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ลองดูแต่ว่ากริ่งเขาไม่ดังนะพี่นะแต่ว่ากริ่งไม่ดังแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่ดูห่มคลุมแบบนี้ห่มคลุมจีวรลายตอกแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยงามดีแบบนี้ปาวเลศรอห้าแบบนี้เอาลองดูรายการที่สิบเจ็ดเอาสี่ร้อยบาท พระกริ่งแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทพี่ๆขนาดใหญ่ๆแบบนี้เลยสวยงามดีเอาสี่ร้อยเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สิบแปดพี่ๆเจ้าสัวเจ้าสัวหลวงปู่บุญพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญแบบนี้พี่ๆลองดูนะอย่างเงี้ยครับพี่เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเลยแบบนี้เป็นเหมือนเนื้อทองแดงเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่น่าจะเป็นเนื้อทองผสมแล้วครับพี่ๆน่าจะเป็นเนื้อทองผสมแบบนี้อาจจะแก่ทองแดงหน่อยๆพี่ๆครับอาจจะแก่ทองแดงหน่อยแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่ๆลองดูเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้เก่าๆสวยๆหลังยันลึกๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆหลังยันลึกๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆนี่ลองดูนะเนี่ยเป็นทองผสมแล้วพี่ๆเนาะอาจจะแก่อาจจะแก่ทองแดงหน่อยๆแบบนี้ครับพี่เป็นทองผสมอาจจะแก่ทองแดงหน่อยๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเจ้าสัวรายการที่สิบแปดเอาสามร้อยบาท เจ้าสัวรายการที่สิบแปดเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สิบเก้าพี่ๆลองดูพ่อพระใสแบบนี้นี่นี่พระกริ่งนะพี่เนาะพระกริ่งพ่อพระใสแบบนี้พี่อุดพลอยตรงกลางแบบนี้อุดพลอยเตกตรงกลางแบบนี้ครับพี่ๆอุดพลอยแดงตรงกลางแบบนี้หลวงพ่อพระใสพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้เลยเป็นรูปเหมือนปั๊มพ่อพระใสแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูนี่นี่ก้นกลึงแบบนี้ก้นกลึงแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะแบบนี้จังหวัดหนองคายสวยงามดีแบบนี้เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพระใสครับพี่ๆครับนี่ดูเป็นเหมือนพระกริ่งนะพี่น้องเป็นเหมือนพระกริ่งแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับนี่อุดพลอยแดงตรงกลางแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบรายการที่สิบเก้าเอาสามร้อยบาท พี่ๆเลือกเอาเลยพี่วันนี้มีแค่สองช่วงราคาครับพี่สามร้อยกับสี่ร้อยเท่านั้นพี่ๆบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนพี่ๆคุ้มแน่นอนพี่ๆครับรายการต่อมาจะเป็นนี่เลยพี่พระชัยพระชัยสี่มุมเมืองแบบนี้ครับพี่ๆครับตอกสามโค้ดแบบนี้พระชัยสี่มุมเมืองสามโค้ดแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่พัทลุงพี่น้องเขาอ้อพัทลุงแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะพระชัยสี่มุมเมืองแบบนี้ครับพี่ลองดูเนี่ยโอ้โหดูสวยงามเก่าๆหิ่งๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆหิ่งๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้พี่ๆลองดูแล้วกันแต่พี่น้องแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆตอกสามโค้ดแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับลองดูอย่างนี้เอาสี่ร้อยบาท อันนี้พระชัยสี่มุมเมืองเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูรายการต่อมาครับพี่ๆนี่เลยพิมพ์ต้อพี่ๆพิมพ์ต้อหลวงปู่บุญนี่พระชัยพิมพ์ต้อหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้โลหะเก่าๆพี่ๆลองดูโลหะเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ๆครับนี่ดูเก่าดีสวยดีแบบนี้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่ๆครับปีเป็นพิมพ์ต้อนะพี่เนาะพิมพ์ต้อแบบนี้เก่าดีสวยดีตะไบเก็บช่อมาเรียบร้อยพี่ๆตะไบเก็บช่อใต้ฐานแบบนี้เรียบร้อยเลยครับพี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบรายการที่ยี่สิบเอ็ดเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ รายการต่อมารายการที่ยี่สิบสองพี่ๆนี่เลยสายวัดสุทัศน์พี่ๆแล้วลองฟังดูครับพี่ ไม่รู้พี่ๆได้ยินหรือเปล่านะพี่ๆนะแต่ว่ากริ่งดังฟังชัดดีครับพี่ๆครับกริ่งดังฟังชัดดีพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆพระกริ่งวัดเอ่อวัดแหลมฟ้าผ่านะพี่น้องแบบนี้ครับพี่พระกริ่งวัดแหลมฟ้าผ่าแบบนี้สายหล่อวัดสุทัศน์เลยครับพี่ๆครับสายหล่อวัดสุทัศน์แบบนี้เลยลองดูพระกริ่งเล็กๆแต่ผมบอกได้เลยว่าน่ารักน่าใช้นะพี่ๆนะขนาดนี้กำลังดีครับพี่ๆแล้วกริ่งดังฟังชัดมากๆครับพี่ๆแล้วดูครับพี่เนื้อหาแบบนี้ผมชอบจริงๆพี่ลองดูเนี่ยสุกจริงๆพี่ๆดูครับพี่เนื้อหาแบบนี้สุกๆเลยครับพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่พระกริ่งวัดแหลมฟ้าผ่า กิ่งดังฟังชัดครับพี่เล็กๆแต่ว่าโหกิ่งดังลั่นทุ่งดีจริงๆแบบนี้รายการที่ยี่สิบสองเอาสามร้อยบาท กริ่งดังฟังชัดดีครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ยี่สิบสามพี่ๆเหรียญหล่อครับพี่ๆครับเหรียญหล่ออ่ายันอกเราพี่น้องเหรียญหล่อยันอกเราหลังมีรอยจานแบบนี้พี่ลองดูครับพี่อันนี้จะเป็นยันอกเราพระวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่จำลองมาเลยพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะตรงนี้ครับพี่เขาจะอยู่กลางประตูเลยนะพี่ๆนะพี่ต้องสังเกตดีๆเพราะว่าเวลาเราไปเขาจะเปิดประตูวิหารไว้นะพี่เนาะต้องไปดูที่ประตูวิหารครับพี่จะถ้าเราเดินไปถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นครับพี่เพราะว่าประตูพระวิหารเขาจะปิดไว้อยู่ข้างๆครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะลองดูเขาจะอยู่ที่เอ่อถ้าจำไม่ผิดเขาจะอยู่ที่บานขวาหรือบานซ้ายนะ เขาจะอยู่ที่บานขวาหรือเปล่านะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เลยจะเป็นยันอกเราครับพี่ๆพระวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชแบบนี้อันนี้เป็นเหรียญหล่อเก่าๆสวยงามดีหลังมีรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆครับหลังมีรอยจานแบบนี้เลยพี่ๆลองดูในดูเก่าดีสวยดีแบบนี้เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปนะพี่ๆเนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบต้องจัดไปเลยพี่ๆลองดูสวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆหลังมีรอยจานครับพี่ๆครับหลังมีรอยจานแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบสามแบบนี้เอาสามร้อยบาท อกเราพระวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชเหรียญหล่ออกเรานะพี่น้องเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับนี่เลยรายการต่อมาพี่ๆรายการที่ยี่สิบสี่เผลอแป๊บเดียวจะหมดแล้วนะพี่ๆนะถึงแถวสุดท้ายแล้วครับพี่ๆเป็นนี่พี่ๆลองดูพระผงขุนแผนนะพี่น้องพระขุนแผนผงพายกุมารแบบนี้หลวงปู่ทิมอิสริโกครับพี่ๆลองดูแบบนี้หลังยันห้านะพี่น้องแบบนี้ครับพี่นี่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้เนื้อผงพายกุมารทาบอลทองด้านหน้าแบบนี้องค์เล็กๆครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ถ้าจำไม่ผิดออกวัดหนองกลับหรือเปล่าเนาะพี่น้องประมาณนี้พี่ๆลองดูเล็กๆดีครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่ทิมแบบนี้เอาสามร้อยบาท แบบนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆครับรายการต่อมาก็จะกลายเป็นก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบห้าพี่ๆล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมอีกหนึ่งรายการพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ล็อกเก็ตฉากสีฟ้าหลวงปู่ทิมอิสริโกแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เล็กๆดีครับพี่ๆครับ นี่แล้วด้านหลังครับพี่ลองดูนะพี่ๆนะอย่างเงี้ยครับพี่ด้านหลังมีอ่าปกใบมะขามหลวงปู่ทิมติดไว้ด้วยแบบนี้ครับพี่ two in one เลยพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้ต้องบอกว่า two in one ไปเลยครับพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆอย่างเงี้ยครับพี่ two in one แบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะเนี่ยล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมมีเอ่อเขาเรียกอะไรพี่ปกใบมะขามอยู่ด้วยด้านหลังเนาะแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท อย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมารายการที่ยี่สิบหกครับพี่ๆเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้แล้วอยู่ในเลี่ยมเขาเรียกสังกะสีหรือทองแดงแบบนี้น้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่นี่กระจกนะพี่นะเป็นกระจกด้านหน้าแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่เป็นสังกะสีหรือทองแดงแบบนี้แบบไม่ต้องห่วงเลยครับพี่ๆด้านหลังรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆลองดูโอ้โหดูจานหลังได้สวยงามมากๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆนี่เลยนะพี่ๆนะจะเป็นยันตุ๊กตาเนาะน้องพี่ๆน้องพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่เป็นยันตุ๊กตาแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆรูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้สวยๆเลยครับพี่ด้านหลังเขาจะมีจันไอ้มียานมียาน จานหลังนะพี่น้องจานหลังเป็นยันตุ๊กตาแบบนี้ครับพี่ๆลองดูรายการที่ยี่สิบหกแบบนี้เอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดครับพี่ๆเป็นพระปิดตาพี่ๆลองดูพระปิดตาแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนี่เก่าๆสวยๆแบบนี้อันนี้ไม่ทราบที่ครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเป็นพิมพ์ทรงเดียวคล้ายๆกับหลวงปู่เอี่ยมเลยครับพี่ๆครับเป็นพิมพ์ทรงเดียวคล้ายๆกับหลวงปู่เอี่ยมแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีคล้ายๆทางสายสะพานสูงแต่ว่าอันนี้น้องไม่มั่นใจครับพี่ๆอันนี้น้องไม่มั่นใจแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะอย่างนี้ครับพี่ๆอย่างนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีเนาะพี่ๆเนาะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับพับผงพับปิดตาแบบนี้มีการ เอ่ จุ่มรักนะพี่น้องมีการทารักแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่รายการที่ยี่สิบเจ็ดเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ยี่สิบแปดพี่ๆนี่เลยโอ้โหตามคำเรียกร้องพี่ๆบอกว่ามีอีกไหมมีอีกไหมโอ้โหกว่าจะหาเจอครับพี่ๆแต่ละองค์พี่น้องแบบนี้ครับพี่นี่เลยหลวงปู่ทวดนะพี่น้องวัดช้างให้พิมพ์ใหญ่แบบนี้ปีสองสี่เก้าเจ็ดน้องอ่านตามตัวหนังสือแบบนี้นะพี่ๆนะเพราะว่ามองไม่เห็นเหมือนกันครับพี่ๆครับมองไม่เห็นเหมือนกันพี่ๆชอบเหลือเกินพี่ๆบอกว่าวัดอยากวัดดวงอยากวัดใจแบบนี้ลองดูพี่ๆต้องใช้ใจมองครับพี่ๆครับอย่างนี้เอาให้ชอบนะพี่ๆเนาะแบบนี้เพราะผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันครับพี่ๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับสองสี่เก้าเจ็ดเป็นพิมพ์อะไรนะพี่กรรมการนะพี่พิมพ์ใหญ่เนาะพี่เนาะพิมพ์ใหญ่ปีสองสี่เก้าเจ็ดแบบนี้อยู่ในซองเก่าๆแบบนี้เลยรายการที่ยี่สิบแปดเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆครับนี่อันนี้พี่ๆบอกว่าเป็น อ่ายันห้านะพี่เนาะเป็นยันห้าหลวงปู่ทิมอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูเนี่ยพี่ลองดูเลยลูกอมพี่ๆลองดูลูกอมแบบนี้ครับพี่ทาบอลทองแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้นะนี่จะให้ดูเนี่ยพี่ ใช่ไหมเอ่ย ใกล้เคียงแต่ก็ ยันก็จะไม่เหมือนสักทีเดียวนะพี่เนาะจะยันจะยันก็จะไม่เหมือนสักทีเดียวแบบเนี้ยลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่ลองดูแล้วกันอันนี้น้องขอตีว่าลูกอมไม่ทราบที่แล้วกันนะพี่ๆเนาะแต่ว่าเนี่ยพี่ได้ตลับหนึ่งใบแบบเนี้ยผมบอกได้เลยว่ายังไงก็คุ้มพี่ๆมีตลับให้หนึ่งใบแบบนี้ครับพี่ๆตลับเก่าๆหนึ่งใบแบบนี้พี่ๆลองดูนะพี่ๆนะอย่างเงี้ยครับพี่เป็นลูกอมนะพี่เนาะลูกอมทาบอลทองแบบเนี้ยอันนี้ไม่ทราบที่นะพี่ๆเนาะแบบเนี้ยครับพี่ลูกอมทาบอลทองแบบเนี้ยไม่ทราบที่ลองดูแล้วกันครับพี่ๆรายการรองสุดท้ายรายการที่ยี่สิบเก้าเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการสุดท้ายแล้วครับพี่ๆรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับจะเป็นพระเนื้อตะกั่วแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่ๆครับนี่ดูนะตะกั่วเก่าๆแบบนี้ไขตะกั่วขึ้นเลยครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆเนี่ยหลวงปู่สุขครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆแต่อันนี้ครับพี่อันนี้น้องไม่ทราบวัดนะน้องพี่ๆน้องแบบเนี้ยไม่ทราบวัดว่าออกวัดไหนแบบนี้ครับพี่ๆออกวัดคลองขอมหรือเปล่าอันนี้น้องไม่มั่นใจนะพี่ๆนะเป็นเนื้อตะกั่วแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆต้องบอกว่าเก่าดีสวยดีแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้มีรอยจานด้านหลังแบบนี้ครับพี่ๆมีรอยจานด้านหลังแบบนี้หลวงปู่สุขแน่นอนพี่ๆลองดูแต่ว่าจะออกวัดไหนนั่นเองนะน้องพี่ๆเนาะอย่างเงี้ยลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดทราบที่ครับพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดทราบที่ทราบวัดนะพี่เนาะลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นเนื้อตะกั่วพิมพ์สามเหลี่ยมแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาสามร้อยบาท อย่างเงี้ยครับพี่ๆจานหลังยันแบบเนี้ยพี่จานหลังแบบเนี้ยหลวงปู่ดูเอ้ยหลวงปู่หลวงปู่สุขชัดเจนพี่ๆลองดูหลวงปู่สุขชัดเจนแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะอย่างเงี้ยเอาสามร้อยบาท เอาสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆแสดงว่าวันนี้คลิป อี พี สี่ร้อยเก้าสิบแปดน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะพี่ๆนะลองดูเลยครับพี่ๆครับชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการนะพี่ๆเนาะยินดีให้บริการครับพี่ๆลองดูเลยครับพี่ๆครับวันนี้ เนี่ยมีประมาณนี้แหละพี่ๆสามสิบรายการไม่มากไม่มายไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะพี่ๆเนาะประมาณนี้แล้วราคาเอามาแบ่งปันครับพี่ๆมีแค่สองช่วงราคาครับพี่ๆครับสามร้อยและสี่ร้อยพี่ๆเลือกดูเลยไม่แพงพี่ๆไม่แพงนะพี่ๆเนาะเอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ๆวันนี้ประมาณนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับพี่ๆแล้วเรามาเจอเจอกันวันพรุ่งนี้ครับพี่ๆตีห้าและสี่โมงเย็นมีสองช่วงเวลาเหมือนเช่นเคยพี่ๆตีห้าและสี่โมงเย็นเรามาเจอเจอกันมีพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ